สำนักงานบังคับคดีจังหวัดยะลา สังกัดกรมบังคับคดีกระทรวงยุติธรรม มีภารกิจหลักด้านการบังคับคดีแพ่ง บังคับคดีล้มละลาย วางทรัพย์ ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทชั้นบังคับคดี เปิดให้บริการวันเวลาราชการ และวันเสาร์ที่มีการขายทอดตลาดในวันหยุด บริการโดยไม่หยุดพักเที่ยง สามารถเดินทางมาได้โดยสะดวก มีป้ายบอกทางอย่างชัดเจน ให้บริการประชาชนแบบเบ็ดเสร็จณจุดเดียว หรือ One Stop Service สำหรับผู้รับบริการที่เป็นผู้สูงอายุ สตรีมีครรภ์ผู้พิการ ได้จัดให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับบุคคลดังกล่าวไว้โดยเฉพาะ ณ จุดบริการชั้นหนึ่ง มีสิ่งอำนวยความสะดวกไว้บริการ ที่นั่งรอรับบริการที่สะดวกสบาย มีจุดนั่งเขียนคำร้องคำแถลง พร้อมเจ้าหน้าที่แนะนำและจัดทำแบบฟอร์มตัวอย่าง จัดเป็นหมวดหมู่เพื่อให้สามารถใช้ได้อย่างสะดวก จุดบริการชั้น 2 เป็นห้องขายทอดตลาดทรัพย์ และห้องละหมาด มีป้ายแสดงจุดบริการต่างๆ ไว้อย่างชัดเจน การขอรับบริการสามารถขอรับบริการได้ 2 ช่องทางหลัก ช่องทางแรกเดินทางมาขอรับบริการได้ ณ สำนักงานบังคับคดีจังหวัดยะลา โดยขั้นตอนในการขอรับบริการไม่มีความยุ่งยาก มีป้ายแสดงขั้นตอนการดำเนินงาน และบอกทิศทางอย่างชัดเจน มีการแบ่งกลุ่มงานบริการเป็นกลุ่มงานนิติกร กลุ่มงานการเงิน กลุ่มงานธุรการ พร้อมป้ายบอกชื่อเจ้าหน้าที่และเบอร์โทรศัพท์ ก่อนเข้ารับบริการสามารถสอบถามเจ้าหน้าที่ณจุดบริการติดต่อสอบถาม หรือเมื่อเขียนคำร้องคำแถลงเสร็จแล้ว สามารถดำเนินการได้ดังนี้ 1. กดบัตรคิว 2. ยื่นคำร้องคำแถลงให้เจ้าหน้าที่ 3. นั่งรอเจ้าหน้าที่ดำเนินการและแจ้งผลให้ทราบ หรือยื่นผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์สำหรับบริการประชาชน ช่องทางที่ 2 ขอรับบริการผ่านช่องทางออนไลน์ได้ตลอด 24 ชั่วโมง โดยส่งเอกสารผ่านระบบทำให้ลดระยะเวลาและค่าใช้จ่าย ได้แก่ การยื่นคำขอยึดทรัพย์ อายัดทรัพย์ ทางระบบ e-filing วางเงินค่าใช้จ่ายผ่านทาง QR code รับเงินส่วนได้ในคดีทางระบบ KTB Corporate Online และสามารถติดตามสถานะคดี หรือติดตามผลการดำเนินการได้โดยผ่านระบบ นอกจากนี้ยังมีการให้บริการผ่าน e-service และแอปพลิเคชันของกรมบังคับคดี เช่น ระบบตรวจสอบข้อมูลอายัดเงินในคดีแพ่ง ระบบจองคิวนัดล่วงหน้า ระบบตรวจสอบบุคคลล้มละลาย ระบบถ่ายทอดสดการขายทอดตลาด ระบบค้นหาทรัพย์สินขายทอดตลาด และทาง Line Open Chat ทางโทรศัพท์ โดยจากการตรวจสอบผู้ใช้บริการผ่านระบบ e-filing ในระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2564 ถึง 31 มกราคม 2565 เกินกว่า80%
สำนักงานบังคับคดีจังหวัดยะลาของเรายึดประชาชนเป็นศูนย์กลางในการให้บริการ ซึ่งในพื้นที่จังหวัดยะลามีความแตกต่างหลากหลายของภาษา ศาสนาและวัฒนธรรม เราจึงให้บริการแบบสังคมพหุวัฒนธรรม โดยให้บริการทั้งภาษาไทย ภาษายาวี และภาษาท้องถิ่น เพื่อให้เกิดการบริการที่มีประสิทธิภาพ สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนผู้รับบริการ
สวัสดีครับ บอกผมมาติดต่อขอ ยื่นคำแถลงตัวสำนวนนะครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวให้พี่เขียนคำร้องนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาเอกสารให้กับเจ้าหน้าที่นะคะ
ได้ครับ
Assalamualaikum. Assalam. Kak Yo nak mari tanya hal buku tanah.
สำนักงานบังคับคดีจังหวัดยะลา มีการพัฒนาการให้บริการ โดยได้ออกแบบนวัตกรรมการยื่นคำร้องขอไกล่เกลี่ยผ่าน QR Code ทำให้ประชาชนได้รับความสะดวก เพียงใช้โทรศัพท์มือถือ ก็สามารถยื่นคำร้องไกล่เกลี่ยได้ นอกจากนี้มีการสำรวจความต้องการของผู้รับบริการผ่าน QR Code นำมาวิเคราะห์และปรับปรุงออกแบบการให้บริการ และกรมบังคับคดีมีการประเมินความพึงพอใจในการให้บริการ โดยได้รับความพึงพอใจเกินกว่า90%สำนักงานบังคับคดีจังหวัดยะลา มีช่องทางรับเรื่องร้องเรียน ได้แก่ ตู้แสดงความคิดเห็น เว็บไซต์ Facebook อีเมล โทรศัพท์ และระบบ e-petition มีเจ้าหน้าที่ในการจัดการข้อร้องเรียนอย่างทันท่วงทีตามสถานการณ์ และมีการจัดเก็บสถิติไว้ นอกจากนี้มีการกำหนดแผนบริหารความต่อเนื่อง กรณีเกิดภาวะฉุกเฉิน โดยมีการทบทวนแผนให้เกิดความครอบคลุมและเป็นปัจจุบัน รวมทั้งประชุมซักซ้อมแผนปฏิบัติงานด้านต่างๆ เพื่อวิเคราะห์ปัญหาอุปสรรคหาแนวทางแก้ไขการบริการให้ดียิ่งขึ้น เช่น วิเคราะห์ด้านอัตรากำลัง กำหนดตารางเจ้าหน้าที่ในการให้บริการช่วงพักกลางวัน หรือช่วงเวลาที่มีผู้รับบริการปริมาณมาก สำนักงานบังคับคดีจังหวัดยะลา ให้ความสำคัญในการรักษาสิ่งแวดล้อม โดยมีการจัดกิจกรรมคัดแยกขยะมูลฝอย ส่งเสริมการใช้บรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ติดตั้งไฟโซลาร์เซลล์ เปิดปิดเครื่องปรับอากาศตามเวลาที่กำหนดเพื่อประหยัดพลังงาน
บังคับคดีด้วยความเป็นธรรม มุ่งสู่องค์กรชั้นนำในระดับสากล บริการประชาชนอย่างมีคุณภาพ